สวัสดีครับวันนี้เป็นภาคต่อของรูปภาพเป็นวิดีโอนะครับ
สวัสดีครับ
มีรุ่นอะไรบ้าง
เลือกเลยสี่รุ่นเหมือนเดิม Magic แปด Pro Pura แปดสิบ Pro Find X เก้า Pro Vivo X สามร้อย Pro ก็ donate ได้นะครับ
รุ่นเก้า
เพราะว่าคลิปที่แล้วคน donate ไป
ใช่
สามร้อย บาท
หรือจะสั่งซื้อลิงก์ใต้คลิปเราก็จะสนับสนุนเราได้ดี
ใช่ใต้คิงหรือ subscribe ก็ได้ครับ
ครับ
ครับ
อืม
ไปดูกันเลย
อันนี้เราจะไม่ได้ซูมให้ดูน่าจะเป็นฝั่งตัดต่อซูมให้ดู ผมชอบอันที่สี่ครับ อันไหนตรงตอนที่ไปถ่ายสี่น่าจะ Oppo ครับ
อันที่สองปะตรง
ไม่อะ
อันที่สองหัวเว่ยชัวร์
อันที่สาม
ไม่อะเข้มไป
อันที่สี่
อันที่สี่ผมว่าพอดีป่ะ
พี่ว่าอันที่สี่
ไม่ผมว่าอันที่สองตรงป่ะ
ผมว่ามันเหลืองๆนิดนึงอะแสงตอนนั้นอะ
แต่เอาที่เอาที่ชอบเอาที่ชอบอันไหน
ใช่
พอเป็น ultra wide น่ะอันที่สามมันติดเขียวเลยเนาะ
อืม
พอเป็น ultra wide อันเนี้ยพอเลนส์หลักก็ ติด warm
อันนี้ซูม
ผมว่าซ้ายมืออ่ะซ้ายมือน่าจะเป็น Honor ครับ อันที่สองน่าจะเป็นหัวเว่ยครับ ผมว่าอันขวาสุดอ่ะเป็น vivo แน่เลย แต่ผมชอบอันขวาสุดนะ
ผมก็ชอบอันขวาสุด ผมว่ามัน
มันดู temp ดีอ่ะ
มันดูพอดีพอดีนะ
ใช่ แต่ผมว่าถ้าไปถ่ายวิดีโอคนน่าจะชอบซ้ายสุดนะ สีมันสวยไปเลยอะแต่ว่ามันแข็ง
มันแบน
เออ มันแข็ง มันแข็ง
มัน เอช ดี อาร์
อืม สีมันแข็ง
ซึ่งไม่ได้เปิดนะ
ไม่ได้เปิด
อันที่สองผมว่าหัวเว่ยแน่เลยดู
อืม
depth ดิแต่ว่าสีมันก็ไม่ได้สวยนะ
อืม
แต่สีมันตรงว่าผมว่าสีมันตรงนะนั่นมันฤดูหนาวนะตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ผมว่าอันที่สองอ่ะยังยังเยียเหมือนเดิม
อันอันที่สองน่าจะสี
ถ้าถ้าไปถ่ายอยู่ยุโรปอ่ะจะสวยมาก
อืม
ฟ้าแบบนี้เลย
ผมชอบอันที่สี่ว่ะ
เป็นเขียวเย็น
เออแต่ผมชอบอันที่สี่
ชอบอันที่สี่ทุกทุกทุกระยะเลนเลยนะ
อันที่สี่มันเป็นทะเล อืม
อืม
พี่คิดว่าอันที่สี่คือ
vivo ไม่ก็ oppo ไม่ก็ Huawei ไม่ก็ Honor
<laughs>
เอา vivo ก่อน ผมท้าย vivo อันไหนสีคาดเคลื่อนน้อยสุดสี่ป่ะ
สี่ครับผมว่าสี่
ใช่ใช่ผมว่าสี่
ไม่นะหนึ่งกับสี่ผมว่าพอๆกันว่ะ
อ่า แต่ว่าแค่หนึ่งมันจะ เอช ดี อาร์ เยอะไปหน่อย
อืม
มันดูแบบ
ใส่สีใส่ contrast
แข็งแข็งแบนๆไปหน่อยเออ
เขาใช้ เอไอช่วยเร่งใบไม้ป่ะพี่เพราะผมรู้สึกว่าใบไม้เนี่ยกับท้องฟ้าอย่างเงี้ยพี่ดูเมฆดิ
มันแข็ง
คือมันขุดเงาเยอะไปมันเหมือน เอช ดี อาร์ เลยดูแบนๆหน่อย
อืมแต่
ผมว่าสี่อ่ะกำลังดีเลยกำลังมีมิติด้วย แล้วก็แสงสีอะไรคือมันดูแบบ
แต่เวลาถ่ายลงเฟซผมชอบหนึ่งว่ะ
หรอ
อืม ผมว่ามันแบบ
ใช่ ไม่ต้องแต่งเพิ่มอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องแต่งสีไม่ต้องทำอะไร
ถ้าถ่ายลงโซเชียลนะ
ไม่อะผมชอบสี่อยู่ดี เพราะว่าผมว่าหนึ่งท้องฟ้าไฮไลท์มันหายไปหมดเลยก้อนมงก้อนเมฆมันดูแบบ
ผมชอบหนึ่ง
มันดูไม่มีไฮไลท์แบบมิติเท่าไหร่อะ
นี่หนึ่งต่อเนื่อง ผมว่าหนึ่ง Honor เพราะวัด ultra wide กว้างขนาดนี้ต่อต่อเนื่องนะเลนต่อเนื่องสี่ก็ต่อเนื่อง
เออแต่หนึ่งก็สวยนะอันตราย
หนึ่งสวยดูดิ ultra wide สวยขนาดนี้
ผมชอบสี่อยู่ดีอะ
แต่หนึ่งมันจะแข็งนะ ผมว่าถ้าดู detail จริงๆ iPhone ดีกว่า
อ่ะ
ผมชอบสี่อยู่ดีอะ
iPhone จบสุด
ผมว่า contrast มันกำลังสวย ไม่แข็งไปด้วยเงาที่พื้นทรายก็กำลังดี
แต่สีมันดีว่ะ
ดี
หนึ่งแบนๆไปหน่อย
นะ
เออเงาอะไรมันดีหมดเลยเนาะ
ไม่คือผมชอบสี่แล้วแต่ผมคิดว่าถ้าผมจะเอาลงโซเชียลผมเอาหนึ่ง
ไม่ผมเอาสี่
ถ่ายคลิปสั้นๆอะไรเงี้ยดูดิเห็นปะหนึ่งมันแบบสวยเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ในร่มครับ
เอาสี่อยู่ดีอะ
ผมว่าสี่ครับ
เอา
กลายเป็นสามดีว่ะเนี้ย
สามก็ดีครับ เฮ้ย
ultra wide เอา
มันมันมีวาบอ่ะ
เออนี่วาบว่ะ เอ้หน้าสามดีว่ะสอง depth ดีสุดแล้ว โอ้ย้อนแสงสี่ว่ะ
สี่ครับ โอ้โห เอาเรื่อง
สองนี้มันก็อันนั้นเนาะพี่จุดมันก็แตกต่างจากคนอื่นเลยอะเห็นได้ชัดเลย
สองเป็น silhouette ไปเลย
อืม
ถือเท่ากันป่ะเนี่ย
เท่ากันครับ
ไม่เชื่อ สามไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยเห็นปะมันห่างกันนิดนึงมันก็นี่แล้วนะ
เอ่อเลนมันไม่เท่ากันด้วยอะพี่
ผมว่าสี่ผมว่าสี่หัวเว่ยแล้วกัน
ไม่อะผมว่าสี่พอดีนะ
ใช่
สามผมว่าตอนนี้แต่ว่าวัดแสงผมว่าสามพอดี
เนี่ย ผมชอบสี่ว่ะ
อืมสี่น่าจะโอเคสุด
อันนี้เอ็นดีอาร์ แบบ clarity ขึ้นเลยเนี่ย Honor เนี่ยผมเห็นเนี่ย
สี่ว่ะ
Honor ถ้ามันไม่แข็งมันจะดีนะเฮ้ยแต่ mood สองก็ดีนะเนี่ย
ชอบสี่
สอง สองเป็นแบบเรียว
อ่ะดู skin ดิดู skin
ชอบสี่ผมว่าสี่น่าจะเป็น
เอ้ยสี่สี่ mid-tone สวยกว่าป่ะ
ใช่
contrast ดีกว่า
ผมว่าสี่น่าจะเป็นหัวเว่ยอะ
หัวเว่ยเหรอ
ผมว่าหัวเว่ยอะถ้าผมไม่รู้แบรนด์ผมยังไงผมก็ซื้อตัวสี่แน่นอน
อืมสี่ว่ะสี่ดี
แม่งเอาอยู่ทุกสภาพแสงเลยอะ
สี่ดีผมก็ชอบเพราะผมชอบสี่
เอา
เนี่ยดูบนจอใหญ่อะรู้เลยไฟล์ไหนแตกสี่แน่นสุดป่ะอ่ะดูดิ ไฟล์หนึ่งก็ดิจิตอล
ๆเฮ้ยแต่ผมน้ำสองสวยนะพี่
ผมชอบน้ำ
สี่มันแน่นนะ
ชอบน้ำสี่มากกว่า
<laughs> อึดมาก
ผมชอบสี่ว่ะ
สี่เหมือน เออสี่วัดแสงดีนะ
อืมมันมันไม่ไม่เฟดไม่ไอ้นี่
สองถ้ามันเป็นเขียวๆงั้นนะ
เขาเน้น silhouette พี่
ไม่คือแสงอาทิตย์มันติดเขียวๆวะเนี่ย
เออ
temp หนึ่งสว่างไปเลยสี่ยังมีดูเป็นความย้อนแสงอยู่อะ
เออ ผมว่าสี่วัดแสงฉลาดว่ะแบบมันไม่ได้วูบวาบเปลี่ยนเลนอะไรมันก็ไม่มัน
อืม มัน
มันดู
อืม
คุมอยู่
เสถียรน่ะ
สี่สี่ดีสี่ดีไฟแน่นด้วย
มันดู ใช่มันดูต่อเนื่อง
เมื่อกี้ดูหน้าก็ได้เป็นธรรมชาติ
เห็นแล้วมันดูต่อเนื่องดูดิแล้วเวลามันมันวัดแสงมันมันไม่ได้บูตความสว่างแบบแบบเฟดไปเลยอ่ะดูดิเห็นป่ะมันนิ่งมาก
มันมีมันเงาเงามันสวยด้วย
อืม
แล้วภาพนิ่งก็เหมือนไฟล์วิดีโอเลยนะถ่ายภาพนิ่งอะครับที่เราถ่ายกันตอนแรก
ผมชอบสีนะยังไงก็ชอบสี
เออสี่ว่ะ
ทำไมอยู่ดีก็มืดวะ
ไม่มันวัดแสงไง
อ๋อ
เห็นป่ะเห็นป่ะมันวัดแสง
อ๋อ
มันวูบวาบเนาะสองอะ
เนี่ยผมว่าสีแม่งกำลังดีเลยอ่ะ
เออสองวูบวาบไปว่ะ
เออเถอะ
ไม่ผมมี crop ให้ดู
อ๋อมีมีมี
อ๋อ
ครอบจาก
ใช่
นี่
เมื่อกี้
ถูกต้อง
อ่ะไป
เป็น
อ่ากูว่าแล้วหัวเว่ย บอกแล้วว่าสองหัวเว่ย
<laughs> ไม่เฉลยไปด้วยแล้วกันมัน crop หนึ่งเท่ากับสองเท่านะครับ เขาเรียกหนึ่งเท่าป่าวะพี่
ใช่ตอนนี้หนึ่งเท่าอยู่ใช่ป่ะ
เพราะว่าผมดู depth สองอะผมว่าที่ผมเดาเป็นหัวเว่ยเพราะผมดูจาก depth
นี่ อันนี้ crop นะ
อันนี้ขอบขอบจะหนึ่ง x
แล้วก็ crop ไปอีก step นึงนี่ ผมว่ามันก็ไฟล์ สี่ เค อะ
อืมมันก็ไฟล์
แต่จะเอาคมรุ่นที่สี่อะรุ่นขวาสุดผมว่าคมสุดแล้ว
สี่เค อ่ะ
คมแต่ depth อะหัวเว่ยดีเห็นปะเซนเซอร์มันใหญ่แต่ผมชอบสี่
อืม
ก็ยังชอบสี่อยู่
ใช่
มัน balance ดีใช่ไหมล่ะ
แล้วพี่คิดว่าเป็นอะไร
ไม่ Oppo ก็ vivo อ่ะ
พี่ต้องเลือกสิ
ผมว่า Oppo อ่ะ
อ่ะผมทาย vivo แล้วกันแต่จริงๆใจผม
อ่ะ
Oppo แหละแต่มันต้องมีความแตกต่าง
แล้วผมเฉลยเลย
ผมก็เดาไปเรื่อยผมจำไม่ได้หรอก
เฉลย
อย่าบอกนะว่า vivo
vivo ตบมือ วิดีโอวัดแสงเสถียรจริง
คือผมว่า gen เนี้ยมันดีกว่า gen สองร้อย Pro พอสมควร
เออ
ใช่ใช่
นะมันปรับปรุง
จริงจริง
ใช่
มาแบบหืม
ปรับปรุงดี
โหดมากอ่ะ
Oppo นี่มีความบูบวาบ
เออ
อยู่ แต่ก็เมื่อกี้ย้อนแสงนี่ก็ทำได้ดีมากนะ
อืมอืม
แต่ว่าคะแนนของ vivo มันจะนำไปเรื่องวิดีโออยู่
เนี่ยปีนี้ vivo เขาเขาเอาจริงว่ะ
อืม
ซึ่งจริงๆรุ่นที่แล้วอ่ะภาพนิ่งอะครับ vivo มันก็เด่นอยู่แล้วนะแต่ว่ามันแค่รอตัววิดีโอที่มันพัฒนาขึ้นมา
มาแรง อืม ใช่ แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะ
แล้วพอรุ่นนี้มันก็พัฒนาแล้ว
ใช่ vivo ดี
เชี่ยขายไทยยังวะ
ไอ้นี่ไงมันจะเปิด
เขากำลังจะเปิดตัวเร็วๆ
กำลังจะ
ใช่สิ้น
นี้
เปิดตัว
ปีนี้
X สามร้อยเออ
แล้วเขาถ่ายคอนเสิร์ตชัดนะ ต้องซื้อไปสองเครื่องถือ iPhone ไปอัดเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง part เสียงจะรู้ว่าเออเป็นยังไง
เออ ดีดี
นี่
ผมลองแล้ว
ยังอันนี้โพเพนะจ๊ะ
อันนี้
เหมือนเดิมแหละผมว่า
ไหนไหนถ่ายมาไหนไหนถ่ายมาแล้วเอามาให้ดู
vivo ขวาครับ ขวาสุดเลย vivo
แล้วเนี่ยโคตรชัดตอนที่ถ่ายตอนที่มันแบบมาชิงกันตอนแสงน้อยๆเนี่ย
อืมในช่วงโพเพเลยนะ
ผลจะชัดมาก
หนึ่ง Honor เหมือนเดิม
สองหัวเว่ย
สอง Huawei สาม Oppo สี่ vivo เหมือนเดิม
ใช่ครับเพราะไม่ได้เปลี่ยน
เหมือนเดิมเลย ผมทาย ดู character ออกแล้ว เฮ้ย แต่มัน vivo มันมืดไปว่ะ รูปเนี้ยเฉยทำไม Oppo มันประมวลผลเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เห็นเห็นคนปะเห็นคนปะ
อ๋อมันค่อยๆ
อืม
fade ขึ้นมา vivo
เออ มันค่อยๆ fade ว่ะ โอ้โห clarity จัดมาก Honor เขียวคนละอย่างอะไรนะ
นี่ตอนกลางคืนครับ
ผมก็ยังชอบผมก็ยังชอบ
สี vivo ดีว่ะ
vivo ว่ะ
เนาะ vivo ตอนกลางคืนแม่งดีว่ะ
อืม เดี๋ยวดีดีเด่นสุดด้วยนะพี่ตัวคนอ่ะ
ดูดี
อืม
อืม
แสงสีฟ้าสีขาวมันก็ไม่ฟ้า
อืม
ทั้งที่ฉากข้างหลังเป็นแสงสีสีอุ่นอะถ้าเซ็นเซอร์ไม่ดีมันจะเป็นฟ้าไปเลยอะ
อืม
นี่แบบโหยังดูดิดูป้ายอะป้ายข้างหลังกลม
อืม
ผมไปถ่ายภาพนิ่งเซี่ยงไฮ้มาใช่ป่ะ ป้ายฟงป้ายไฟเก็บขาวคือขาวเลย
ๆเออ
คือคือคือไฮไลท์เก็บดีด้วย
เนี่ยเห็นป้ายเห็นป้ายปะโอ้โห
vivo vivo เนียนว่ะ
vivo แบบ แล้วกันสั่นก็เนียนด้วยไม่มี bubble เท่าไหร่ด้วย
เก็บอยู่ว่ะ
เอองานโหดจริงสู้เทียบกับ iPhone เลยอะ
เออจริง
แต่ Oppo มีตอนแรกผมคิดว่าจะเด่นเรื่องคนนะแต่พอ
วิดีโอประมวลผล
มันมันประมวลผลแล้วมันกระตุก
ป้ายสีตรงเลยนะ Oppo สีไม่ตรงป้ายยังฟุ้งอยู่นิดนึง
ก็เหมือนรุ่นที่แล้วครับเฉลยก็ตามนั้นแหละเพราะไม่ได้เปลี่ยน
Honor นี่ต้องปรับปรุงวิดีโอจริงๆ
อืม
แบนแล้วก็แข็งไปหน่อย แต่หัวเว่ยดี ultra wide เนี่ย อันนี้หัวเว่ยดี
หัวเว่ยผมก็ยังชอบความคมนะในเรื่องความใช่
ความกว้างด้วย
มิติมันดี มันต้องดูไฟล์เต็มว่ะ เพราะตอนผมไปถ่ายเซี่ยงไฮ้มาผมว่า คือหัวเว่ยมันก็ไม่ได้แพ้ vivo นะตอนที่ผมไปถ่ายเซี่ยงไฮ้อะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นวิดีโอแสงน้อยๆนะ เพราะเซ็นเซอร์มันได้เปรียบ แต่ถ้าเป็นแสงเงี้ยผมให้ vivo กินใช่ไหม
ใช่
vivo มันคม
คมจริง
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่เฉลยเหรอ
เซตเดียวกันครับ
เหมือนเดิม
เซตทะเลเหมือนเดิมครับ
เอาเหมือนเดิม แล้วนี่เหมือนเดิมมาดิ
อันนี้ไม่เหมือนเดิม
อันนี้ไฟจริงใช่ปะ
อันนี้ผม <laughs> ผมมีมาเอ้แจ้งนิดนึง
ใคร ใครนิ่งกว่ากัน
เพราะว่ามันจะมีรุ่นหนึ่งคืออันเนี้ยผมอยากปิดการสั่นหมดเพราะผมอยากรู้ค่าค่า default ที่มัน
โอ เอสมันทำงาน
มันปิดใช่แล้วก็มันไม่ crop ด้วยการทำงานมันเป็นแบบไหนแต่มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ทั้งเปิดการสั่นทั้งปิดการสั่นอะระยะเดียวกันเลย
แสดงว่าปิดไม่ได้
มันก็ปิดแหละ แต่ว่าผลมันก็จะเป็นอย่างที่เห็นคือมันจะ
สั่นมาก
สั่นยับเลย ทั้งๆที่มันเปิดไว้เหมือนรุ่นอื่นก็ได้ แต่มันเลือกที่จะ
ปิดหมดเลย
เอาธรรมชาติเลยอะคือสั่นให้เห็นเหมือนว่าเราสั่นแบบ
คืออีกสามรุ่นน่ะต่อให้เราปิดกันสั่นน่ะแต่มันยังมีกันสั่นช่วยอยู่
เราปิด ใช่ถูกต้อง
อีกสามแบรนด์ถ้าเกิดว่าเรา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืม
เปิดกันสั่นมันจะกลายเป็นกันสั่นพิเศษแทน
โอ เอส มันยังทำงานอยู่
ถูกต้อง
อืม
แล้วถ้าเราเปิดเพิ่มมันก็จะขอบเข้าไปช่วย
อืม
มันจะเป็นกันสั่นพิเศษ
แต่แอปสุดท้ายมันคือมันปิดหมดเลย
ใช่ มันปิดเลย
ใช่
ก็เลยแจ้งไว้ก่อนเผื่อคิดว่าผมลืมปิด แต่จริงๆผมปิดทั้งหมดการสั่น
แจ้งอะไรเพิ่งเที่ยงคืน
เพราะฉะนั้นถ้ารุ่นสุดท้ายอ่ะ เปิดกันสั่นไว้เถอะ
ปลาเหรอเนี่ย
โห
ใช่ครับ อร่อยมาก
รู้ได้ไง
ปลาไข่
โอ้ย skin Honor แน่เลยอันสี่อ่ะ
อุ้ยผมชอบอันสามว่ะ
สวยเนาะ
เออซูสีผิว
ผม
คนกับสีอาหารแล้วก็สีไฟก็ไม่เพี้ยนด้วยไม่ม่วงไม่อะไรด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ดูสิ
ทำไมเสียงเสียงเป็นยังไงนะ
เอา เอา ผมชอบสีผิวนะของสามอ่ะแล้วก็ดูไฟเห็นป่ะดูอาหาร
โอ้
เอา
หัวเว่ยแน่นอน
อันไหน
ใช่ปะไม่ใช่
ชอบอันสามว่ะ
เฮ้ยเนนซูม
สำหรับผมอ่ะ
หนึ่งมันซูมได้เยอะจังอ่ะเน
ดูดิ
สวยด้วยนะพี่ ผมถ่ายดีว่ะ
เอา
น่าจะเปิดกันสั่นแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ชอบอันสามครับ
ไม่แต่ตอนมันนิ่งมันก็นิ่งจริงนะ แต่ตอนที่ถือถ่ายมันก็มันก็สั่นตามอารมณ์เลยอะ feel เหมือนถ้าพี่เอาไปติดใส่อะไรที่อยากให้รู้ว่ามันสั่นมันคือสั่นจริงๆอะซึ่งใครจะทำ
สามมันมันชัดลึกเนาะ
อืม
หนึ่งมันมีชัดตื้นสาม skin ดี
อืม
เงาเงาเนาะ skin tone ดีเก็บดีเงาดีนี่คือเขาไปคลุกกับ
แต่สอง
ชีสครับ
ชีสเหรอ
ชีสใช่ที่มันเป็น
สั่งแก๊ปดิ
<laughs>
ชีสก้อน
แต่สองก็สวย
สองสีอาหาร
อืมสีเหลือง
ดี
vivo ชัวร์เลย
เหรอ
อืม
อันไหน
สองไม่รู้เดามั่ว
ก็อาจจะเป็นได้
เสิร์ฟยัง อ๋อ
อะซูม คิวว่าแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าปริมาตรมันพอดีอ่ะเขาคลุกอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ยกระทะร้อนด้วย
หมายถึงว่ามันคลุกชีส
เออ
หมดหรือยังใช่ปะ
ใช่
ก็น่าจะมีการเนี่ย
นี่ไงเขาก็ราดด้วยมายองเนส
ไม่มันต้องตวงดิเป็น
ตวงเติงเลย
ไม่งั้นรสชาติมันก็ไม่เท่ากันดิ
เจ๊ไฝ่ก็ยังไม่ตวงเลย
รู้ได้ไง
เอาเขามิชลิน
อ๋อ
ตาตรงตวง
พี่มันพูดได้เหรอ
เอา เอา
อันนี้ ultra wide เหรอ
ตะวายครับ
ชัวร์เลย Honor อันที่สี่กว้างๆเงี้ย รู้เรื่องสองคมว่ะ
หมายถึงตัวแบบ
เอ๊ะอันนี้มัน ultra wide นี่
ตัวแบบหน้าคม
ใช่ตะวาย
อุ้ยสีสวยว่ะอันที่สองนะ
ใช่
สามผมว่าพอดีสีอะสามพอดีเลยอะ
ผม ผมชอบสามนะ
เนาะพอดีพอดี
ชอบสาม
วิแต่ถ่ายอาหารอันที่สองก็สวยนะพี่
ใช่มันมันสด
มันสด
อืม
vivo แน่เลย
แต่สามมันดูเป็นธรรมชาติดีนะ
ถามชื่อ
เมื่อไหร่เขาจะไอ้นี่เสร็จวะพริกไทยอะ
เมื่อไหร่จะได้กิน
เออกูเห็นถ่ายตั้งนานละ
ผมว่าสามว่ะยิ่งมีรูปคนด้วยอย่างงี้มัน
เนาะ
แล้วแสงดาวลายจากบนเพดาน
อือหือ
แล้วถ้า upline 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 ก็จะรวยกว่า
มันผมว่ามัน เอ อ
downline
เอา
แล้วก็ sideline
เอา
เอาเบอร์สาม
ผมก็ชอบเบอร์สาม
อ่ะเฉลย
เฉลยเลยครับ
ไม่ดูกล้องหน้าอีกนิดเหรอ
กล้องหน้าเหรอเฮ้ยกล้องหลังหมดยัง
กล้องหน้า ไม่ในซีนเดียวกันอ่ะยังไม่ได้สลับ
อ๋ออ๋อในเหตุการณ์เดียวกันใช่ไหม
อ๋อขี้เกียจ
ใช่ใช่ขี้เกียจ
ก็คือไม่ได้สลับเหมือนกับชุดเมื่อกี้ใช่ปะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เพราะมันอยู่ใน stand แล้วไง
อืมอืม stand up
พี่ทายมาเลยอันนี้
สามมันติดแดงหน่อยปะแต่ชอบสามนะ
สามสามกับสองใกล้เคียงกันนะ
อุ้ย stop ได้ปะกล้องหน้าผมเอาหนึ่งกล้องสองวูบวาบนะนี่ลองเลื่อนเร็วๆไปมาไปมาดิพี่จะดูความวูบวาบของแสงอะ
อืม
สองวูบวาบเห็นปะสองวูบวาบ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 เห็นไหม
อืม ผมเอาสาม
ผมเอาหนึ่ง
ผมเอาสามเหมือนเดิม
ตัวไหนโฟกัส auto focus หมดแล้วนี่สองวูบวาบไปวะลองเลื่อนเร็วๆดิพี่จะดู skin ว่ามันมันเปลี่ยนไหมพวก tint พวกอะไรมันเพี้ยนปะ
ผมว่าสี่
ผมเอาหนึ่ง
ตอนที่เอาหน้าเข้ามา จะเห็นความต่างอยู่ ปะ
สี่ Honor ครับ แข็งแข็งผมรู้เลย หนึ่งธรรมชาติ
อร่อยว่ะ
อยู่คนเดียว
ผม
เอา
เอา ผมเอาสามเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนใจ
แต่สามแหละผมว่า
ผมชอบสาม
ผม ผมชอบหนึ่ง
ผมชอบสามเพราะว่า
แต่ skin skin tone ผมชอบสองนะ
ผมมันดูไม่งอกไปอ่ะ
เอา
ไม่ดู
สามมัน depth ดีด้วยนะดูดิเห็นปะมี depth ข้างหลัง
ใช่ใช่สามได้ depth ด้วยนั่นน่ะใช่จริงเออทำไมสาม
ตั้งไม่เท่ากันนะไม่เลือกให้ปะ
ทำไมสามมี depth อยู่อันเดียวเลยวะ
พี่มันตั้งเท่าไม่ได้
เออทำไมมันมี depth depth ซอฟต์แวร์ปะเนี่ย
ผมชอบหนึ่งว่ะแต่ depth สามดีว่ะหนึ่ง
ซอฟต์แวร์ผมไม่ได้ไม่ได้เปิดทับหนึ่ง
skin ดีผมว่าหนึ่งจบ
ผมเอาสาม
ผมว่าหนึ่งหัวเว่ยผมว่าสีมัน balance ดีอะแต่ว่าข้างหลังมันเป็นฟ้าไปเลยวะมันพยายามแก้เหลืองมั้งสามมันก็เหลืองไปเลย
ผมเอาสาม
เอาหนึ่งเนวสี่เหรอ
ผมว่าสามน่าจะเป็น
ไม่ผมผมไม่เอาสี่
สองวูบวาบไปอะ
ผมว่าสามน่าจะเป็น vivo อะ
แล้วพี่แพรมา
ผมว่าสามน่าจะเป็น vivo พี่นิวทาย vivo เหรอผมทาย
ครับ
oppo แล้วกันเฉลยเฮ้ย มาวะ
ก็ vivo มันออกเหลืองไง
อ๋อออกแบบเข้ม
เออสีมันเข้มต้องเป็นรถซัดกับปรับไป
อืม
balance นิดหน่อย
ไฟข้างในร้านมันเหลืองด้วยแหละ
อ่ะงั้นก็ vivo
ตอนกลางคืนอ่ะ
เอา
แต่ vivo กล้องหน้ามันวูบวาบเนาะ
อืมใช่
เมื่อกี้ skin มันก็วูบวาบตลอดเลยฉะนั้นเฮ้ย oppo ทำมาดีเฉยเว้ย
อืม
แต่ vivo ถ้ากล้องหลังตอนเช้าดีกว่านะ
ครับ
ถ้าเป็นสภาพบ้านเราอะภาพแสงบ้านเราดีกว่าคือถ่ายดีเลยแหละแล้วก็ซูมผมว่า
ใช่ใช่ใช่
vivo เก่งกว่า
ครับ
oppo น่าจะได้กล้องหน้าแต่ผมเลือกหนึ่งเมื่อกี้ผมเอาหัวเว่ยธรรมชาติ
คือ คือแสงธรรมชาติอะผมชอบ vivo พอมาเป็นใต้ไฟแสงเหลืองในห้างในอะไรเงี้ยกับ oppo
แต่ vivo เวลาไปถ่ายแบบ dynamic กว้างๆอ่ะป้ายไฟ แอล อี ดี อะไรพวกเนี้ย vivo ดีดีกว่า Huawei
อ๋อ
dynamic เก็บครบเลยแต่
ครับ
Huawei มันโทนธรรมชาติแต่ผมชอบ oppo อ่ะ
อ๋อใช่ซีนเนี้ยชอบ
อืม
oppo เหมือนกันเลย
แต่เมื่อกี้ตอนซูมมัน depth มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเลนส์ซูมมันไม่โหดนะ
อืม
ถ้าเมื่อกี้ซูมเนซูมอีกผมจะเลือก vivo เลยเพราะ vivo มันซูมดีกว่า
อันนี้ test ใหม่
และนี่คือทั้งหมดของสี่รุ่นนี้ครับ เป็นยังไงบ้าง น่าจะเปียกแฉะกันเลยทีเดียวนะ
หมายถึงใคร
หมายถึงพวกเราเนี่ยแหละ น่าจะป่วยด้วยไม่สบาย
กับรุ่นอันต้า
เจอกันใหม่กับ Native ครับผมอ๋อ
เดี๋ยว รุ่นอันต้านะครับปีหน้าปีนี้พอแล้ว
อ๋อรุ่น Ultra ครับเป็นยังไงบ้าง
โอเคผมรู้ละ
ผมว่าสี่
ป่วยด้วยไม่สบาย
อืมแต่ไฟล์วิดีโอสี่พี่ก็เอาเหรอ
เอากันน่าจะมึนแล้วล่ะวนอยู่นั่นแหละ
สวยนะ
โอเคผมรู้ละ
เจอกันใหม่นะครับกับ สี่
ผมเอาสี่เหมือนกัน
อ๋อสี่เหมือนกัน
ทั้งภาพแล้วก็เสียงใช่
ทั้งภาพทั้งเสียงเลย balance ดีกว้างด้วย
ใช่ หัวสี่อะไม่ดี
balance ดีด้วย
ใช่
สี่
สี่
อันไปดูข้างหน้าต่อ
และนี่คือช่วงแสงที่แบบแสงสุดท้ายจริงๆครับของวันนี้ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นฝน ซีนแบบหม่นมากดูดิทุกคน เฮ้ยมันจะมีตัวหนึ่งเหมือนเฟรมมันร่วงๆปะแล้วหอมด้วยหอมแมลงทอดมากคนอีสานเท่านั้นจะเข้าใจ แล้วก็ตัวหน้าเริ่มเทาปะ
หนึ่ง หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
เริ่มพอแสงมันเริ่มเริ่ม
หนึ่ง vivo สี่หัวเว่ยสาม Honor สอง
โอเค
oppo
เอ้ย
หนึ่ง vivo สอง oppo สาม
เอ้ย
แต่เปียกจริง
Honor สี่หัวเว่ย
ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นผล
ไม่ถูกมาเตะ ถ้ากล้องหน้าผมเอาหนึ่งกล้องหลังเมื่อกี้ผมเอาสี่
แต่อันที่สองอ่ะวุ้นชัด
บางตัวก็ไม่มีเลยนะชัดเลยอะ
แต่อันที่สองอะผมจำได้
ที่สุดละ
แต่เราไม่บอกเราว่าตัวไหน
ว่าเป็นแบรนด์อะไร
หัวเว่ยแน่เลยอะ
นี่
ไม่ไม่บอกหรอก
ใช่
<laughs>
<laughs> แต่ผมรู้
อ๋อ
oppo แน่เลย
เพราะตอนถ่ายอะเห็นอย่างเงี้ยตั้งแต่พรีวิวเลย
หัวเว่ยเหรอใช่ไหม
ไม่บอก
ผมว่าหัวเว่ยแน่เลย
ไม่บอก
เหมือนอยู่ใน ใน
เอาจากประสบการณ์ที่พี่เคยใช้มา
เออ
หัวเว่ยมันจะ wobble อย่างนี้แหละ
อันนี้บี้ตั้งแต่กล้องหลังเลยนะ
นึงเหมือนเฟรมมันร่วงๆปะ
เห็นปะแต่ว่ามันตัดเสียงออกหมดเลยนะพี่
คือเวลาเราหมุนนะว่า
เออ
ไม่มีเสียงลมเสียงสิ่งแวดล้อมเลย
เอาเซตผิดไปสามสิบเฉย
ไม่ใช่ผมเล่นมุก จริงๆ
มันจะมี
จริงๆ
หรือว่ามัน
ตัวหนึ่ง
ไม่ได้ผิด
เป็น frame rate auto เปล่า
คือ ตอนนี้เราถ่ายที่หกสิบเฟรมหมดเลยนะแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่รีวิวแล้วมันกระตุกมาก
มันมืดอยู่ไงตอนนั้นอะ แต่รุ่นอื่นมันไม่เป็นไงแต่นี่ตัดเสียงนะคือเนี่ยผมว่าที่มันบี้อะ
แล้วก็ bubble แล้วก็วุ้นมาก
Honor มันจะเป็นอย่างนี้แหละมันจะบี้ใช่มันจะบี้
ซึ่งเป็นตัวไหนนั้น
แล้วทำไมไอ้ขวาสุดถึงเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วหอมด้วยหอมหอมแมลงทอดมาก
ทำไมมันมืดอ่ะอ๋อนี่หกสิบเฟรมเหรอ
สิไม่ครับสามสิบสามสิบหมดเลย
ทำไมกล้องสองเป็นอย่างนั้นนะหัวเว่ยแน่เลยกล้องสองอ่ะ
สรุปพี่ว่าเป็นรุ่นไหน
เฮ้ย
ไม่แน่ใจ
เอา
ผมเอาหนึ่ง
แต่หนึ่งน้อยเยอะมากนะพี่
ช่างแม่งดิ
<laughs> แต่มันลื่น
เออ เอา
เราต้องแลกคุณภาพไว้ก่อน
ใช่
แต่น้อยเยอะว่ะ
สามมันเนียนสุดอะแต่ว่าเสียงบี้
คนอีสานเท่านั้นจะเข้าใจ
ผมเอาหนึ่งอะยังไงก็หนึ่ง
ตอนนี้เราถ่ายที่
อ่ากล้องหน้าหนึ่งไหนบอก สี่ เค หกสิบ
เออสามหกสิบวะจำได้ปะ
หกสิบ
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 แสดงว่ากล้องสองไม่ถึงหกสิบเป็นอย่างนั้น
ไม่
ถึง
เพราะว่าตอนที่ผมถือถ่ายอ่ะผมก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเฟรมมันตกวะ
ใช่แล้วเราก็เข้ามาดูใหม่
ผมก็เลยเข้าไปกดดู setting ใหม่สรุปเป็นหกสิบ
แสดงว่ามันเป็น auto frame rate
อ้าว
ต้องปิด auto frame rate
ว่าไม่เนทำงั้น
อ๋อเครื่องอื่นก็ไม่เห็นต้องต้องไปทำอะไรเลย
ไม่
ไม่มันโหมดไม่เหมือนกันไง
ไปดูที่ไฟล์ต้นฉบับของไอ้ตัวเนี้ย
นะฮะ
ว่า
frame rate อยู่ที่เท่าไหร่หรอ
ใช่ ก็ นั่นแหละครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงถ้าอยากให้เรางานเนี้ยบกว่านี้ก็ช่วยสนับสนุนเราเนาะ ใช่ไหม บางทีมันก็อ้องๆหน่อยนิดนึงน่าทำงานหนัก
อันนี้ซูมครับซูม สิบ เอ็กซ์ ของวิดีโอเป็นนกที่ซูม
หัวเว่ยมันเดิมอันที่สามใช่ปะ
มันเขียวๆใช่ไหม
อืมมันเขียวมันติเขียววะ
ใช่
เออมันติดเขียวอยู่อันเดียวเลยเนาะที่เหลือโทนใกล้เคียงกันหมดผมเอาหนึ่ง
ผมว่าหนึ่งเหมือนกัน vivo ครับ
คม
ยังไม่รวมถึงการถ่ายไฟล์ log แล้วเนี่ย vivo ยังโหด
vivo อันไหนอันหนึ่งเหรอใช่ไหมมันคมมากเอาหนึ่ง
เขียวปะเขียวอยู่นะพี่
อืมเขียว
อืม
มันไม่เขียวอะ
เดี๋ยว
อัพซอฟต์แวร์ปะ
เดี๋ยวอีกแล้วเหรอ
ทำไมเขียวแล้ว
อันนี้มันมันออกมานานแล้วนะ
เขียวแล้วมันเป็นยังไงล่ะ
ปกติผมใช้มันสีตรงมากเลยนะ
ของพี่แอนต้าหรือเปล่า
ใช่
เอา
เอา
น่าจะคนละอันกันแล้วล่ะ
ไม่แต่นี่มันเทียบรุ่นโปรหมดเลยไง
อันนี้ แต่เลนส์ซูมอ่ะโปรมันแพ้
ผมเอา vivo จบ
หนึ่ง
หนึ่ง
ผมก็เอาหนึ่งเอาหนึ่งครับผมว่ามันนิ่งเพราะมันก็อยู่ในในฐานเดียวกันแนมเดียวกันผมว่าหนึ่งมันนิ่งมากมันล็อกดูดิ
อืม อืม
ไล่ระดับ
จับนกได้ moment โคตรดีที่
ใช่
ท้องฟ้ากับ
ที่ยืนอยู่ตรงปลายไม้ไผ่อะสวย
เออผมว่าสวยฮะสวยสุดละ
อืม
คมด้วยไหม
หนึ่งหนึ่งจบ
พี่มั่นใจใช่ไหมเป็น vivo
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ vivo
เพราะมันก็เหมือนหน้านี้ครับ
เดี๋ยวเค
vivo Oppo Huawei Honor
เออแต่
ผมว่าวิดีโออ่ะ vivo กิน
เนาะโดยรวมหลายอย่างหลายช็อต
จริง คือ ใช่มันโดยรวมนะแล้วเอาตรงถ้าเกิดว่าถ้าให้ถือสักเครื่องหนึ่งภาพรวมนะแบบทั้งให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ผมด้วยนะผมเลือก
อืม
vivo
อืม
แล้วตอนเมื่อกี้ตอน test เสียงเราเลือกอะไรนะ
Honor เหรอ
Honor
ใช่เหรอ Honor มันเสียงบี้นี่หัวเว่ยมันไม่น่าเสียงบี้นะ
อ๋อ ใช่เหรอ ยังไงเนี่ยมีเฉลยไอเสียงปะ
ก็อันเดียวกันอ่ะเพราะมันอยู่ในแดมแดมเซตเดียวกันที่ไป
อ๋อนี่ไม่ได้สลับเลย
ไม่ได้สลับ
อันสี่คืออะไร Honor
สี่ Honor
Honor
หรือหัวเว่ยวะอ๋อ Honor Honor สามหัวเว่ย
แต่ Honor เสียงมันบี้ไม่ใช่เหรอ
ผมมีไฟล์นะ
นี่ป้าที่เราเลือกเสียงมันอะ
เออใช่
ถ่ายปิดคลิปเท่ๆนี่เลย
เออนี่แหละ
เอาให้แคปไปเล่นแบบสี่รุ่น
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา
และนี่คือทั้งหมดของสี่รุ่นท็อปครับ
แต่หัวเว่ยเสียงมันดีไม่ใช่เหรอวะ
นี้ครับเป็นยังไงบ้าง
ลอง
เออนั่นแหละไอ้เขียวๆแหละ
ออนต้าหรือเปล่า
น่าจะ
เสียงมันก็ไม่บี้นะมันก็นุ่มอยู่นะ
เดียว
แต่ถ้าเทียบนี้มันคนละแบบเลยอะพี่
รุ่นนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
อันนี้มันเปิดแหลม
อืม
ตัวแหลม
น่าจะ
แต่ก็ชัดนะ
หมายถึง
ชัด
ผมว่าถ้ามันไม่เทียบอ่ะมันก็ไม่ได้ดูอันนั้นหรอกพอแต่พอมันมาเติบเทียบกันอ่ะ มันก็เลยเห็นความแตกต่างแบบชัดเลย
อ่ะสรุปเอาจากประสบการณ์ที่ผมไปลองมานะ
อืม
ถ้าเลนส์หลักแสงน้อยเลยนะแสงน้อยแบบแสงตึกแสงอะไรนะผมให้หัวเว่ยแต่ถ้าเอาซูมด้วยเอากล้องหน้าอะไรด้วยนะผมให้
อืม
vivo
อืม
แต่เมื่อกี้มันจะมี oppo อยู่ซีนหนึ่งที่อยู่ในร้านเหลืองๆอ่ะ
ครับ ใช่
แล้ว oppo มันจะแบบตัดเหลืองไปหน่อยเข้าแดงๆนิดนึงแล้วก็ทำได้ดีแต่ผมรู้สึกว่า depth มันน้อยไปนิดนึง
อืม
ตอนใช้เลนส์ซูมอ่ะ vivo depth มันจะได้เลยเพราะว่าเลนส์ซูมมันโหด
อืม ครับ
Honor เนี่ยจะแข็งแต่สีจะสดใส
อืม ครับ
ก็ใช้ถ่ายคอนเทนต์ได้อยู่แต่ถ้าให้ผมแบบเลือกของผมนะผมไม่ฟันธงหรอกผมไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ก็พอตัวแหละ
ก็คือไม่ <laughs> ก็คือ
ถ้าผมถือได้ตัวเดียวนะ
อ่า
ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะ
อ่า
ผมเอา vivo
เฮ้ย
เพราะรู้ป่ะ vivo มีไฟล์ log
ซ้ำกับผม
แล้ว log ไฟล์แม่งดีด้วย ผมไปลองอยู่เซี่ยงไฮ้หมดแล้ว log file อ่ะผมถ่ายมา
ผมก็เลือก vivo
กล้องหน้าอย่างเนียน แล้วมีวิดีโอ โฟร์ เค หน้าหลังที่เป็นแบบว่า portrait ได้ด้วย
เพราะผมว่า overall โดยรวม
โคตรโหด
Overall นะ
overall โดยรวมมันมันดีอ่ะเออซูมก็คมกันสั่นก็นิ่งโทนก็ไม่
อีกแล้วเหรอ วิดีโอเนาะ
dip เยอะ
อืม
มันแก้มาใน gen เนี้ย
เออผมว่า vivo น่าเล่นมากเลยทั้งภาพนิ่งวิดีโอเลยอ่ะ
ใช่ ผมว่าภาพนิ่งเนี่ยต่อให้เราไม่มีความรู้เราก็สามารถที่จะแต่งได้นะ เรารู้ว่า Shadow กับ
อืม
Contrast มันคืออะไร
อืม
แต่วิดีโอคนที่จะไปแต่งอ่ะมันผมว่ามันยาก
อืม
ส่วนมากกดฟิลเตอร์ใส่ไม่ไม่ได้เข้าใจของเขาเรียกว่า color science หรือแบบ contrast dynamic คือแบบมันคือวิดีโอมันไม่แต่งง่ายเหมือนรูปอ่ะอันนี้พูดตรงๆจากไฟล์เดิมๆมันนะ
อืม
ผมว่าการที่ถ่ายวิดีโอมาจบมันย่อมดีกว่า
อืม
ถูกไหมลื่นกว่าไอ้มัน
ใช่
ครับ
ลื่น balance มันคำนวณดีกว่า เพราะวิดีโอมันคือภาพเคลื่อนไหว
อืม อืม
อืม
ถ้า white balance ไม่ตรงหรือวูบวาบมันต้องมาคอยนั่งแก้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 ทีละนิดแต่ว่ามันจะมีกล้องหน้าที่วูบวาบอยู่ซีนกินร้านอาหารนะตอนนั้น Oppo จะนิ่งกว่า
ต้องไปดูกับภาพนิ่งประกอบนะครับใครที่จะเลือกเพราะ
จริงๆอ่ะแหม stage นี้ถ้ามี iPhone เข้ามาด้วยนี่มันจะ
เออใช่
มันจะยิ่งเห็นชัดต่างไปอีกเนาะ
เฉพาะวิดีโอเนาะ
เออเพราะเขาอันดับแบบเป็น
เทพ
แต่ iPhone ก็ซูมสู้ไม่ได้ไงแต่ถ้าไฟล์ละเอียดไฟล์นิ่งที่เราไปเกรดมา
มาตรฐาน
iPhone ดีสุดละ
แต่ iPhone มันเวลามัน
อืม
ไฟล์มันแน่นสุด
เวลามันเปลี่ยนเลนส์มัน smooth สุดเลยไงใช่ป่ะถ้า
อืม
iPhone อะ
vivo
เนาะ depth ก็ดีตอน
แต่เหมือนการคำนวณแสง Oppo มันดีกว่านะ การวูบวาบอะไรเงี้ย
ตอน test สี่รุ่นเนี่ยรู้สึกว่ารุ่นไหนแบบมีอาการร้อนเป็นพิเศษไหมหรือจอ drop หรืออะไรอย่างงี้ไหม
อืม
มีบ้างไหมไม่เลยทุกตัวเอาอยู่หมด
ไม่มีเลย ใช่ครับแต่ผมอาจจะถ่ายไม่ได้แบบสามสิบสี่สิบนาทีแต่อาจจะถ่ายแบบคนทั่วไปสิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วหยุด
ลากยาวมากอ่าอ่าถ่ายแล้ว อ่าพักเป็นซีนเป็นซีน
ใช่
มันก็เลยไม่ได้ถึงขั้นนั้น
ถูกครับ
ก็คลิปนี้เอาคร่าวๆคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไป test มาเพิ่ม
อืม
เป็น วี เอส คู่ไปเลย เพราะว่ามันมันไม่ได้ทุกสภาพแสงหรอก แล้วก็แต่ละที่มันต่างกันด้วยใช่ไหมล่ะ
คือจะบอกว่าทำดีกว่าเน
ไม่ใช่ คือบางทีเราไป
ก็ถูกแหละพี่
บางไปไปบางประเทศอย่างไปบางประเทศมันก็ temp คนละแบบ
เออ
อืม
อีกรุ่นหนึ่งอาจจะถ่ายดีกว่า แต่นี่คือที่ไทยไง
อ๋อพี่จะไปทั่วโลกเลยไป test ให้หมด
ใช่ก็กว่าจะเสร็จคลิปก็อีกสิบปีข้างหน้า แล้วก็จะได้ดูรุ่นนี้ว่าตอนนั้นไปไฟยี่สิบโปร
<laughs>
นี่คือประเทศไทยประมาณนี้ นี่ก็ถือว่ายากนะสภาพย้อนแสงอะไรเงี้ย ยากหมดเลย
ถามเนมั่งถ้าให้เลือกได้รุ่นเดียวเนชอบจริตของแบรนด์ไหนสุด
ครับ ผมพูดตรงๆเลยผมอะเป็นถ้าภาพนิ่งนะผมชอบหัวเว่ยแต่พอมันมีวิดีโอเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแหละ
อ่า อ่า
vivo ป่ะ
ใช่ผมผมไปผมเลยบอกถ้าจะหยิบเครื่องเดียวจริงแล้วเอาทั้งภาพนิ่งกับวิดีโอ
วิดีโอด้วย
เออเออ
ผมคงไป
vivo อ่ะ
เอ
vivo
อ
แต่ประเด็นคือเป็นคนใช้มือถือสองเครื่องทั้ง iPhone แล้วก็หัวเว่ย
อืม หัวเว่ยมันก็เลยทดแทนได้
ผมก็เลยอยาก ใช่มันเลยอยากมีอะไรแค่แบบอยากได้ตัวตัวตาตัวแทนในด้านภาพถ่าย
อ่า
เอาแบบยกทึบๆๆเสร็จ
อ่า
ครับก็เลยใช้หัวเว่ยดีกว่า
แล้ววิดีโอก็ไปหนัก
ในภาพถ่าย
iPhone แทนอืม
iPhone เอา แต่ถ้าถือเครื่องเดียวผมก็อยากให้ไป ลองจับ vivo ดูแหละ
อ๋อ
เพราะมันน่าจะ
เพราะเจนนี้ก็ทำวิดีโอมาดีจริง
ถูกมันพัฒนามาจาก gen ก่อนแล้ว gen ก่อนที่เราเทียบกันนะพี่
กล้อง อืม
ภาพนิ่งคือเทพอยู่แล้วแต่มันยังเหลือวิดีโอนิดนึงเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่พอมานี่คือวิดีโอมาอัปเกรดตัดจุดก็คือจบเลย
กล้องหน้าโคตรโหด
อืม
นี่ยังรอรอรุ่น
แต่วูบวาบไปหน่อย
Ultra นะกล้องหน้าอาจจะดีอาจจะจบก็ได้ของ
แต่อย่าทำระยะแปลกๆมาสามห้าอะไรเงี้ย
อืม
ช่างภาพอาจจะชอบแต่คนธรรมดาทั่วไปมันมัน
เออใช่
มันใช้ยาก
มัน
มันไม่เท่ากัน
มันใช้ยากไปนิดนึงถ้าถ้าช่างภาพอะชอบเลยสามห้า
ผม
อืม
เลนส์หลักเงี้ยเพราะว่าถ่ายวิวถ่ายแล้วเราก็ใช้ ultra wide มาเป็นซูมมาเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ได้
ครับ
แต่โดยปกติทั่วไปอะผมเป็นคนถ่ายวิดีโอระยะยี่สิบสี่มิลอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยเลนส์หลักผมยังใส่ยี่สิบสี่มิลได้ หนึ่งจุดแปด อยู่เลยคือมันเปอร์มันดีเวลาเราถ่ายวิดีโอนะ
อืม
อืม
แต่จุดสังเกตนิดนึงพอดีผมใช้กล้องหน้าวิดีโอบ่อยเอ่อถ่ายกับ iPhone บ่อยผมว่าทั้งสี่รุ่นอะแบรนด์จีนเนี่ยยังไม่ค่อยเก่งเรื่องกล้องหน้า
มันไม่แน่น
ใช่มัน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 ยังไม่เสถียรแล้วกัน
ไฟล์มันไม่แน่น อืม
ในด้านต่างๆทั้งวัดแสงทั้งโฟกัสถ้าเทียบกับ iPhone นะยิ่ง iPhone มาไอตัว
อืม
สิบแปด ล้านอะที่เขามาใหม่อะครับแล้วเขามี stage กว้างเงี้ย
Center Stage
center stage กว้างผมรู้สึกว่าโอ้โหเขาห่างกล้องหน้านี่ห่างจากพวกนี้ไปเยอะเลย
อืมอืม
ก็เลยคาดหวังว่า gen ต่อไปเขาจะมาพัฒนากล้องหน้าบ้าง
อืม
อืม
ให้มันครบๆไปเลยจะได้สนุกจะได้เรียกว่า iPhone สนุกแหละ
โอเคสวัสดีครับ
เอา สวัสดีครับ
<laughs>